มาพบกับ เอคาแคร์เต่าบินภูมิใจเสนอ
ภู เสียงพี่แกก็เหน่อมาแต่ไกลเลยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยนะฮะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนี่เคเอง นี่ก็จะพามาชมสปาภายใน แต่ไม่ใช่สปาภายในธรรมดา เราลื้อให้ขนาดนี้เลยเหรอ เราจะประกอบถูกหรือไม่ เดี๋ยวรอรับชมท้ายคลิปได้เลยนะฮะ หลังจากเราลื้อรถพี่แกเสร็จ พี่แกเห็นคลิปนี้คงจะตกใจ แต่คุณพี่ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะฮะ ไม่ว่าน้องของคุณจะมาเลอะขนาดไหน เดี๋ยวเคคาแคร์เต่าบินยินดีให้บริการนะจ๊ะ ผมอาจจะพูดเล่นเยอะไปหน่อย คนดูอาจจะหายไป เดี๋ยวลองมาแบบแข็งๆกันบ้างดีกว่า รถมาสภาพนี้ ถ้าเราเอาผ้ามาเช็ดคงออกไหมล่ะ ไม่ออกกันใช่ไหมฮะ เราก็ทำการฉีดน้ำยาสลายคราบและกระดิดโฟมแล้วก็แปรงๆวิธีการเก็บคราบต่างๆ เราต้องใช้น้ำยาให้ถูกประเภทเช่นตามซอกตามมุมเราก็จะใช้แปรงตัวเล็กหน่อย ถ้าตัวไหนชิ้นใหญ่เราก็จะใช้แปรงใหญ่เพื่อจะจบงานได้ง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าแปรงตัวเล็กจะไว้เก็บตามซอกตามมุม คราบสนิมประมาณนี้จะขัดออกหรือไม่ ถ้าล้างประมาณนี้คงไม่ออก แต่ถ้าเรามีน้ำยาสลายคราบพวกคราบโครเมียม คราบท่อรถยนต์ หรือว่ากำจัดคราบปูน หรือว่ากำจัดคราบน้ำตัวนั้นจะใช้ได้ แต่มันจะมีข้อเสียและข้อขีดจำกัด ถ้าเราใช้อย่างผิดวิธี มันจะทำให้ชิ้นส่วนนั้นเป็นขี้เกลือได้ง่ายๆ ถ้าท่านมาสปาภายในกับเราแล้ว ฝนตกประมาณนี้ คุณพี่ไม่ต้องเป็นกังวลใจกัน ใครที่ไม่กล้ารถมาจอดไว้ที่ร้านเรา เดี๋ยวผมทำคลิปชี้แจงให้อีกคลิปหนึ่ง มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งมัดจำมาเป็นที่เรียบร้อย แต่สีภรรยาของเขาไม่กล้ารถมาจอด คุณไม่ต้องกลัวนะฮะ เราแค่พูดให้คนฟัง แค่คำพูดใครจะไปสน ร้านนี้เราตั้งมาประมาณหกปี ไม่เคยมีข่าวรถหาย ไม่เคยมีข่าวเอารถไปใช้ ลูกค้าเอามาจอดที่ร้านเราก็จะเก็บไว้ที่ร้าน ถ้าจอดไว้เป็นเดือนก็ไม่ไหวเหมือนกัน ที่จอดของเรามีจำนวนจำกัด นี้ทั้งนั้นแล้วแต่พี่ๆตัดสินใจว่าไว้ใจร้านไหน ว่าเชื่อใจร้านไหน ก็สามารถเข้าไปใช้บริการร้านนั้นได้ แค่คำพูดของผมอาจจะไม่มั่นใจใช่ไหมฮะ เพราะมันเป็นแค่ลมปาก ใครๆก็พูดได้ ถ้าใครอยากจะได้มัดจำคืน แนะนำยกเลิกก่อนสิบวันทำการนะฮะ ทางเราจะได้ล็อกคิวใหม่ ทีมงานของเราจะไม่ได้เสียโอกาส จะได้มีงานทำต่อต่อไป ผมฝากพี่ๆกันด้วยนะฮะ คันนี้จุกยางไม่หาย แต่เราทำการถอดให้พี่แก เพื่อเราจะได้ล้างคราบสิ่งสกปรกและฉีดน้ำลงไปทางรูประมาณนี้ ผมเชื่อว่าคนดูเห็นคลิปผมเล่นเยอะจนเกินไป เอาจริงๆนะ ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปของผมและเพลินๆไม่ต้องเครียดกัน งานอย่างนี้มันต้องโชว์มืออาชีพ ใช่หรือเปล่าไหมครับ เราเข้าใจผิดมาตั้งนาน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกพี่ๆชอบแนวไหน ผมก็พยายามหาหลายแนวมาตัดต่อให้พี่ๆได้ชมกัน พูดง่ายๆ ผมไม่อยากให้พวกพี่ๆเบื่อผม ไม่อยากทำคลิปซ้ำไปซ้ำมา ผมไม่อยากจะใช้คำพูดเดิมๆ ก็เลยเอามุกมาหยอกเล่น ฝีมือการงานและฝีมือตัดต่อคลิป ฝีมือการถ่ายนะฮะ ผมทำคนเดียวหมด ระบบการคิดงานผมคิดเอง ถ้าผมทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วย ผมน้อมรับทุกอย่าง ความผิดพลาดที่ผมทำไป เจตนาของผมอยากให้ผู้ติดตามมากกว่านี้ เจตนาของผมไม่อยากให้พวกพี่ๆเบื่อ เจตนาของผมก็มีเพียงประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วย support และส่งกำลังใจให้ผม และเข้ามาใช้บริการอย่างไม่ขาดสาย ทางเราจะรีบแก้ไขและพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ ผมจะไม่หยุดแค่นี้ ผมจะไม่ย่ำอยู่ที่เดิม ผมจะลุยสู้ไปข้างหน้าอย่างเดียว อะไรขวางผมไม่สน อะไรกีดผมไม่หลีก ผมผ่าฟันมันเข้าไป อันนี้จะเป็นขั้นตอนซักพรม ผมจะลงน้ำยาสลายคราบน้ำมัน และคราบฝุ่นฝังลึกฝังแน่น ต่อไปผมก็จะลงดิสโฟมประมาณนี้ มาดูกันนะฮะ ก่อนทำจะไม่ค่อยมีคราบสักเท่าไหร่ เพราะว่าพรมคันนี้ไม่ค่อยเลอะ มีคราบไหลออกมาประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะผิดหวังใครหลายๆคน คราบอาจจะไม่เยอะนะฮะ ภาพอาจจะออกมาไม่สวย หลังจากนี้ผมก็ให้น้ำยาสลายคราบทำปฏิกิริยาไปก่อน เราจะทิ้งไว้ประมาณ สองหรือสาม นาที หลังจากนั้นเราจะไล่น้ำฉีดน้ำลงประมาณนี้ ใครห้อยพรมฉีดน้ำแบบนี้ ระมัดระวังพรมฉีกขาดกันด้วย ถ้าเราฉีดแบบนี้คราบสิ่งสกปรกมันจะไหลลงด้านล่างได้ไวขึ้นและเราจะจบงานได้ง่ายขึ้นนะฮะ พูดแบบนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ค่อยอยากฝืนธรรมชาติสักเท่าไหร่ เอาตัวตนผมมาพูดเลยดีกว่าดีไหมฮะ พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วยกมือซ้ายหน่อย ด้านขวาพร้อมหรือยังฮะ พร้อมแล้วยกมือซ้ายขึ้นหน่อยฮะ พร้อมแล้วก็ let's go เห็นน้องคนนี้กันไหมฮะ ปกติขัดสีรถ ปกติเคลือบแก้ว วันนี้มาสปาภายใน พนักงานทีมงานของเราเก่งและมืออาชีพทุกคนนะฮะฟอกประตูเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทีมงานของเราก็จะเอาลมมาเป่า แล้วก็ผ้ามาเช็ดแห้งประมาณนั้น หลังจากนั้นก็มารับชมฟอกเบาะผมจะฝากบอกไว้หน่อยนึงนะฮะเบาะพี่เกนี่กลิ่นอย่างฉุน เขาเก็บพรมไว้นานจนเกินไป กลิ่นมันเลยอับและฝังอยู่ที่ตัวรถ จะแก้ไขให้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ทีมงานของเราก็แปรงอย่างขมักเขม้นไม่ใช่เม่นที่ขนเยอะๆนะฮะ อันนี้ผมก็แค่หยอกๆนะครับคุณพี่ พอเราฟอกเสร็จเราก็ทำการดูดน้ำ จะมีหลายท่านถามมาว่าไม่ดูดน้ำได้ไหม ถ้าไม่ดูดนะฮะ น้ำมันก็จะซึมลงไปข้างล่าง คราบสิ่งสกปรกและกลิ่นมันจะหายไหมฮะ ใช่ครับผมไม่หายแน่นอน เดี๋ยวผมย้อนคลิปมาดูต้นคลิปว่าอาการของน้องเป็นประมาณไหน ก่อนเราจะดิดโฟมลงไป เราก็ต้องพันสายฟงสายไฟให้เรียบร้อยนะฮะ ไม่ใช่นึกจะดิดโฟมพ่นลงไปซีซัวไม่ได้นะฮะ ระบบการทำงานต้องเป็นพิถีพิถัน มาดูนะฮะ คราบก่อนทำก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้นะผมจะบอกไว้เลย โอ้โห กลิ่นนี้ยิ่งก็กลิ่นปลาเค็มอีก พรมนี้เน่าแล้วเน่าอีกบูดแล้วมั้งน่ะ หยดติ้งติ้งมาเป็นทางเลย ยาวยิ่งกว่าทางรถไฟอีก นี่ก็เกินไปหัวหน้า อ้าวเดินตัดหน้าเฉย เดี๋ยวประฟันศอกสับใส่ซะนี่ เอาลุ้นไปพร้อมกันนะฮะ ถึมทึมทึมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ใครที่ใช้รถมาเป็นเวลานาน ไม่ค่อยมีเวลาดูแลกันใช่ไหมฮะ ของท่านมีกลิ่นอับกลิ่นเหม็น ถ้าเด็กนั่งไปด้วยปลอดภัยไหมฮะ ตอนนี้นะฮะผมจะบอกไว้เลยราคาโคตรประหยัด ใครไม่ทำตอนนี้และจะทำตอนไหน ทำตอนที่ผมเปิดโปรนี่ จะบอกว่าราคานี่โคตรคุ้ม ถ้าหมดโปรล่ะ หมดโปรราคาเท่าตัวเลยนะฮะ เราดูแลเหมือนญาติสนิทมิตรสหาย แต่เราคิดมันนี่นะฮะ จะมีหลายท่านถามมาว่าแล้วถ้าไม่มีแดดล่ะทำไง นี่ครับผม ผมมีเครื่องอบอินฟราเรด ก็จะอบให้พี่ๆประมาณนี้ เสียงคอผมเริ่มจะแห้งแล้ว ขอกำลังใจสักหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะฮะ ขอบคุณมาก
เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ